สวัสดีครับ ตอนเย็นของวันนี้นะครับ ผมจะพามาแนะนำท่องเที่ยวอย่างจุดชมวิวเนินช้างศึกนะครับ สถานที่นี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบนี้เลยละกัน ตอนนี้อยู่บนรถกระบะยกสูงนะฮะ เตรียมตัวไปยังเนินช้างศึกฮะ พอดีเห็นป้ายตรงด้านหน้านี้นะฮะ ทางเดินขึ้นเนินช้างศึก 1.2 กิโลเมตร ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวเนินช้างศึกนะครับ พอดีผมมายืนอยู่บนยอดเขานี้นะฮะ พาชมวิวจุดชมวิวเนินช้างศึกในระยะห่างก่อน แล้วเลื่อนชมบรรยากาศณจุดนี้นะฮะ ตอนนี้แสงอาทิตย์สาดส่องนะครับ เวลา 5 โมงกว่า มาชมพื้นที่บ้านอีต่องนะฮะ ทางด้านนี้ เดี๋ยวพาซูมเข้าไปนะครับ พาซูมเข้าไปจะเป็นพื้นที่บ้านอีต่องนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางด้านนี้นะฮะ ส่งท่อก๊าซปตท.นะครับ จากประเทศเมียนมามายังประเทศไทยครับ มาชมบรรยากาศนะมุมด้านนี้บ้าง รถยนต์ของนักท่องเที่ยวก็สัญจรไปมานะฮะ มุ่งหน้าไปยังจุดชมวิวเนินช้างศึก พอดีมาแวะตรงจุดนี้ก่อน เป็นจุดไฮไลท์นะฮะ ชมบรรยากาศได้โดยรอบ 360 องศา เดี๋ยวคณะผมก็ไปต่อนะฮะ ยังจุดชมวิวเนินช้างศึก เริ่มต้นตั้งแต่พื้นที่ลานจอดรถยนต์ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วเลื่อนมาทางขวามือ ตรงมุมนี้จุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรีครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงกว่าครับ แสงอาทิตย์สาดส่อง ด้านบนนี้ก็จะเป็นฐานปฏิบัติการช้างศึกครับ เดี๋ยวผมพาซูมขึ้นไปให้เห็นพื้นที่ด้านบนนี้ชัดๆนะฮะ แล้วก็เลื่อนกลับมายังจุดเดิมนะฮะ ทางด้านหน้าผมก็จะเป็นรถสองแถวนะครับ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ห้องน้ำก็เดินตรงไปทางเบื้องหน้านะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพิเศษนะฮะ ลุงสองแถวก็บอกว่าถ้าจะไปดูอะไรพิเศษก็ไปชมทางด้านนี้ได้ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแทงน้ำนะครับนักท่องเที่ยวก็ เดินขึ้นไปชมวิวตรงด้านบนนี้ได้ก็สามารถชมวิวได้360องศานะฮะปกติถ้าขึ้นรถ2แถว มายังสถานที่แห่งนี้นะฮะเนินช้างศึกก็จะมีค่าบริการ50บาทแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเที่ยวครบครัน ทั้ง3จุดนะฮะ ทั้ง ช่องมิตรภาพไทยเมียนมา เนินเสาธงและเนินช้างศึกจุดนี้นะฮะก็จะมีค่าบริการรวมทั้ง3ที่เนี่ย70บาท ถือว่าคุ้มค่านะครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาด้านบนนี้แล้วนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นพงหญ้าครับ จุดนี้นะฮะก็จะเป็นแทงน้ำ จากจุดด้านล่างนะครับที่ผมเดินเข้ามานะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพงหญ้านะฮะ เมื่อกี้ก็เดินขึ้นบันไดนี้มานะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่บนแทงน้ำ ก็จะเป็นพื้นที่ปูนนะฮะ พาเลื่อนชมบรรยากาศโดยรอบ จุดมุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมสูงหน่อยนะฮะ ทางด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถยนต์นะครับ แสงอาทิตย์สาดส่องในตอนเวลา 5 โมงกว่า มาชมภูเขาต้นไม้สีเขียวนะฮะ ดูสวยงามมาก เดี๋ยวพาเลื่อนชมจากทางขวามือไปทางซ้ายมือนะฮะ มุมนี้ก็จะดูสวยมาก พาชมมุมนี้ให้ชัดๆนานๆนะฮะ ตอนนี้ผมพามาชมอนุสรณ์สถานพลเอกตะวันเรืองศรีให้เห็นชัดๆนะฮะ แล้วเดินต่อไปทางด้านนี้เลยดีกว่า ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักนะฮะ ทางด้านนี้นะครับฐานปฏิบัติการช้างศึกกองร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนที่135ด้านนี้ก็ห้ามทิ้งขยะนะฮะ จุดนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับฐานปฏิบัติการ ตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ ห้ามเหยียบบนกระสอบทราย ก็จะเป็นฐานปฏิบัติการนะครับ ทางด้านหน้าผมก็จะเป็นธงชาติไทยนะครับ เนินช้างศึก จากด้านหลังป้ายเนินช้างศึกนะครับ แล้วก็ธงชาติไทย เลื่อนมาทางด้านนี้นะครับ จะเห็นเสาสื่อสารนะครับ ด้านล่างก็จะมีร้านค้าที่ให้บริการนักท่องเที่ยว เลื่อนชมจากทางขวามือไปทางซ้ายมือนะฮะ ตอนนี้วันนี้นะฮะนักท่องเที่ยวคึกคักพลุกพล่านมาก ตอนนี้เวลา 5 โมงกว่า เลื่อนกลับมายังตรงธงชาติไทยนะครับ ณด้านล่างนี้ก็คงเป็นหมู่บ้านอีต่องนะครับ พาซูมเข้าไปนะฮะ พาซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ ในพื้นที่ของหมู่บ้านอีต่อง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาต่างรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ต้องรออีกสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เวลา 5 โมงกว่า จากป้ายเนินช้างศึกนะครับ เลื่อนมาทางด้านนี้ด้วย จะมีรั้วลวดกั้นด้วยนะฮะ ณ จุดนี้ มาชมฐานปฏิบัติการนะฮะ ตรงมุมด้านนี้บ้าง นักท่องเที่ยวก็มาเช็คอินถ่ายภาพกันนะฮะ ณ จุดนี้ มุมนี้มองไปดูสวยงามมากนะครับ ภูเขาต้นไม้สีเขียว มาชมในพื้นที่ของฐานนะฮะ ตอนนี้ผมพามายังด้านล่างของฐานปฏิบัติการนะครับ
Step on sandbags now.
มาชมตรงฝั่งนี้บ้าง ด้านหน้าก็จะเป็นหอคอยชมวิวนะฮะ ของฐานปฏิบัติการ แล้วก็เดินมาทางด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินขึ้นไปทางด้านนี้ พามาชมทางมุมด้านนี้บ้าง ณ ทางด้านหน้าผมตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นแท้งน้ำที่ผมนำเสนอตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะฮะ ตอนนี้รถสองแถวที่ให้บริการนักท่องเที่ยวก็มาจอดเต็มแล้วนะครับ เลื่อนชมบรรยากาศนะฮะ ยามเย็นเวลา 5 โมงกว่า ยังไงวันนี้ผมก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับตอนเย็นของวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวยังจุดชมวิวเนินช้างศึกที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดKanchanaburi เพียงเท่านี้นะครับ สามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube O เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย วันนี้สวัสดีครับ